ผ่อน 7,000 กว่ากับมินิ MPV วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Toyota Sienta 1.5V ตัวนี้ตัวท็อปสุดปี 2017 ราคาขายอยู่แค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนแค่ 7,000 กว่า สายรักครอบครัวต้องชอบรุ่นนี้แน่ ๆ นะ เดี๋ยวไปชมกันว่าน่าใช้ขนาดไหนเรามาชมด้านหน้ากันนะ ดูห้องเครื่องคันนี้ต้องบอกว่าสวยใสไร้ที่ติมาก แก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้ารวมทั้งฝากระโปรงนี่ ไม่เคยแกะไม่เคยโดนประแจเลยเดิมทุกชิ้นนะในส่วนของห้องเครื่องก็สวยไม่แพ้กันนะ ต้องบอกว่าสวยใสไร้ที่ติมาก ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีรอยเยิ้มใดๆทั้งสิ้น marking จากโรงงานนี่ต้องบอกว่ายังอยู่ครบๆเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี 108 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 140 นิวตันเมตรนะ ต้องบอกว่าก็แรงพอตัวเลยนะกับ body ขนาดนี้ มาดูในส่วนของล้อนะ ในรุ่น V นะจะได้เป็นแม็กลาย two-tone ขอบ 16 มายางยังปีใหม่ๆ ยังใช้งานได้เยอะนะ ดอกยางยังเหลือเยอะมาก กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ตัวนี้เป็นตัว V นะ ประตูสไลด์ 2 ฝั่งเลย เดี๋ยวไปชมด้านหลังกัน มาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะ คันนี้ต้องบอกว่าสีสวยถูกใจจี๊ดจ๊าดมากในส่วนของด้านหลังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้แล้ว 2 จุด ตัวนี้เป็นตัว V นะ มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหลัง ถ้าพับเบาะไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าจุของได้เยอะมากๆนะสำหรับสายครอบครัวนะ จะไปแคมปิ้งหรือว่าเดินทางนี่เก็บกระเป๋าเก็บอะไรได้เยอะแยะมาก มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะต้องบอกเฮ้ยกว้างขวางมาก เนี่ยผมเป็นคนขับรถมาจอดเองนะ ดู legroom นะ headroom เหลือๆเลย ด้านหลังมีแอร์ราวหลังมาให้นะ เย็นฉ่ำกันไปเลยมีหน้าจอมาให้ด้วย ข้างในเป็นเบาะหนังนะสภาพต้องบอกว่ายังสวยงามมากสำหรับรถปี 2017 รถไม่มีริ้วรอยนะไม่มีริ้วรอย ไม่มีคราบอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ดูเหมือนลูกค้าจะดูแลรถดีนะ รถแบบนี้ต้องบอกว่าเหมาะกับครอบครัวนะที่มีเด็กหรือว่าผู้สูงอายุ เพราะว่ารถมันไม่สูงนะ เวลาก้าวขึ้นลงนี่ง่ายมากนะแล้วก็เป็นประตูสไลด์สองฝั่งด้วยนะ ง่ายต่อการใช้งาน เรามาชมในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะ ให้อะไรมาบ้างกับเจ้า Toyota ตัว V คันนี้นะตัวนี้เป็นตัวท็อปกระจกเป็นปรับและพับไฟฟ้านะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ตัวนี้สามารถที่จะเปิดปิดประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งได้ตรงคนขับนี้ได้เลย ส่วนของหน้าจอนะตัวนี้สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้แล้วก็เล่น AM FM ได้นะ เล่น CD ได้ตัวนี้ยังเล่น CD ได้นะ จะมีช่องใส่ CD ต้องบอกว่าเปิดมาแบบเท่มากเลยแอร์เป็นแอร์แบบออโต้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้7 speed นะสภาพภายในนะ อยากให้มาเห็นด้วยตัวเองมากเลยอะ รถสวยมาก อันนี้ไม่ได้เข้าข้างรถนะ ต้องบอกว่ารถสวยจริง ๆ นะ ทั้ง body ทั้งภายในเนี่ยหนังยังดูตึง ๆ อยู่เลย คอนโซลนี่ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นเลย ถ้าใครหารถแบบครอบครัวอยู่เนี่ย คันนี้ผมว่าตอบโจทย์แล้วก็สวยมากจริงๆเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันนะกับเจ้า Toyota Sienta 1.5V ปี 2017ให้ลองออกถนนกันเลย ดูสมรรถนะมานะ ดูสมรรถนะดูช่วงล่างของมัน นี่ออกตัว ออกตัวผมลองเหยียบเลย ออกตัวหนืดหนืดหน่อยนะ โอเค โอเค พอขึ้นประมาณสัก 70-80 รถเริ่มพุ่งนะด้วย body ของมันนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 108 แรงม้า แรงบิด 140 นิวตันเมตรนะ รอบอาจจะมาช้าหน่อยนะคันนี้ ลองช่วงล่างก่อน โอเค อันนี้ผมอยู่บนสะพานนะ ช่วงล่างก็โอเคนะ นิ่มๆนะไม่มีกึกมีกัก เดี๋ยวลองลงคอสะพานดู โอเค ไม่มีเหินนะผมมากับแค่ตากล้อง2คนนะ น้ำหนักไม่ได้เยอะนะ รถไม่มีเหิน ช่วงล่างดีนะ อัตราเร่งก็โอเค คันนี้ ถือว่าประหยัดน้ำมันพอสมควรนะ อยู่ประมาณสัก 13-15 กิโลลิตรสำหรับเครื่องยนต์ 1,500 ด้วย body ขนาดนี้ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยทีเดียว เจ้า Toyota Sienta 1.5V คันนี้นะ เป็นตัวท็อปสุดราคาห้างป้ายแดงอยู่ถึง 865,000 บาทเลยทีเดียว วันนี้ผมขายแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ หายไปเกินครึ่งเลย และคันนี้ผ่อนอยู่แค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ ออกรถที่นี่ไม่ใช่เรื่องยาก ขอแค่ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์คนค้ำไม่ต้องใช้บัตรประชาชนใบเดียวรอรับรถกลับบ้านได้เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถขอวิดีโอคอลดูรถได้ทุกซอกทุกมุมหรือว่าจะขอดูเอกสารหรือว่าจะให้ทดลองขับจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนี่ได้หมดนะ ผมมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่ส่งรถถึงหน้าบ้านคุณ โปรโมชั่นเอาไปเลยสำหรับคันนี้ ผมช่วยดาวน์ 20,000 บาทนะ รับประกันหลังการขายนะ เครื่องกับเกียร์ให้อีก 3 ปี หรือว่าจะรับเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง 1 ปี ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาเลยที่เบอร์ 0863030300 จะ V หรือ G ก็มีให้เลือกนะครับ